คลิปนี้จะพาไปจังหวัดภูเก็ตนะครับผม เราจะไปเข้ากอง Mister International Thailand 2025 นะครับผม ตอนนี้เช็คอินที่โรงแรมแล้วนะ เป็นโรงแรมเดียวกับที่น้องๆ Mister International Thailand 2025 เขามาประกวดกันนั่นแหละ
ได้ไงฮะ
แล้วตอนนี้เราจะไปไหนกันคะ
วันนี้นะครับเราจะไปกินกาแฟนะฮะ ไปเมาส์มอย
ไอ้คุ้มสุดนางบอกว่าพี่สั่งอันนี้เลย แล้วเราก็เป็นคนละโมบไง คือสั่งหนึ่งแก้วได้สองอย่าง
เลย
อินตาเปีย เสียงปรบมือดังให้กับแทนบีชครับด้วย ขอบคุณนะครับ
สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่DewChatchai Channel นะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับช่องของดิวด้วยนะครับผมดิวมีคลิปใหม่ๆมาตลอดเลยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ คลิปนี้จะพาไปจังหวัดภูเก็ตนะครับผมตอนนี้ดิวอยู่ที่สนามบินพิษณุโลกนะกำลังจะขึ้นเครื่องบินจากพิษณุโลกไปลงดอนเมืองนะครับแล้วก็ไปต่อเครื่องที่ดอนเมืองไปภูเก็ตนะเราจะไปเข้ากอง Mister International Thailand 2025 นะครับผมก็คือเขาเรียกว่าอะไรเขาจัดการเก็บตัวอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะก็จะไปร่วมงานนะครับผมในการเก็บตัวนะในการประกวดที่จังหวัดภูเก็ตกันนะก็จะพาไปเที่ยวภูเก็ตประมาณ 3-4 วันนะครับแล้วค่อยบินกลับมาเนาะตอนนี้อยู่ที่คาเฟ่ในท่าอากาศยานพิษณุโลกนะครับผมเดี๋ยวจะกินข้าวกินกาแฟให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราบินไปกรุงเทพกันนะไปลงดอนเมืองแล้วจากดอนเมืองเราก็ต่อไปที่ภูเก็ตกันนะครับผมตามดูไปด้วยกันนะไปดูว่าหนุ่มๆ Mister International Thailand 2025 จะหล่อจะเป๊ะปังขนาดไหนนะครับผม กาแฟมาแล้วนะครับผมแล้วก็อาหารก็มาแล้วขอกินข้าวกินกาแฟก่อนนะเดี๋ยวเจอกันที่ดอนเมืองเลยนะครับผมไปเลย
A few moments later. One eternity later.
ตอนนี้ถึงท่าอากาศยานดอนเมืองแล้วทุกคนแล้วก็ต้องรอเช็คอินอีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับผมตอนนี้หน้ายมมากเลยอะแล้วก็กินกาแฟนะครับอีกหนึ่งแก้ว <laughs> ส่วนวันนี้ทานกาแฟไปแล้ว2แก้วนะจ๊ะเดี๋ยว flight ต่อไปจะเป็นนกแอร์นะครับผมบินจากดอนเมืองไปยังสนามบินภูเก็ตนะครับผมเจอกันที่ภูเก็ตนะครับ Mister International Thailand 2025 เจอเลยเคาน์เตอร์เช็คอินยังไม่เปิดนะครับผมตอนนี้ประมาณแบบ 11 โมงครึ่งแล้วนะก็ทานแมคโดนัลล์เป็นอาหารเที่ยงนะครับผมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเช็คอินแล้วก็เตรียมตัวขึ้นเครื่องไปภูเก็ตกันนะทุกคนนะยังอยู่ดอนเมืองอยู่เลยนะครับตอนนี้นะ
A few hours later.
ถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวขอไป makeup อะไรนิดนึงนะครับผมเพราะเดี๋ยวจะออกไปทานข้าวกันนะ เดี๋ยวจะไปทานข้าวกันที่ร้านอาหารนะครับ ก็ตอนนี้เช็คอินที่โรงแรมแล้วนะ เป็นโรงแรมเดียวกับที่น้องๆ Mister International Thailand 2025 เขามาประกวดกันนั่นแหละเขามาเก็บตัวกันที่นี่นะครับ เดี๋ยวขอแต่งหน้าก่อนนะ แล้วเดี๋ยวออกไปกันนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันจ้า
The next day.
ตอนนี้อยู่กับน้องเบสกระทรวงนางงามนะครับ เมื่อคืนนี้ไปกินข้าวขาหมูเบสไม่ได้ไปเนาะ
ไม่ได้ไป
พี่ก็ไม่ได้ถ่ายเออ
แล้วยังไงฮะ
แล้วตอนนี้เราจะไปไหนกันคะ
วันนี้นะครับเราจะไปกินกาแฟนะฮะไปเมาส์มอย enjoy กันเอ้าอันนั้นไปไหนแล้ววะ
อุ้ยกำลังถ่าย vlog อยู่เหรอคะ
ถ่าย vlog ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปวัดดักดุเสตกันนะคะ ที่ภูเก็ตเลยค่ะ
จำได้ว่าหนูเคยไปแล้ว
ก็เลยแต่งตัวให้เข้าตามธีมหน่อย
สวยมากครับ
ไปมาแล้ว
ใครมงครับ Mister International Thailand
สก็อตจับมือทิมมี่
อุ้ยไม่ต้องคิดเลยอ่ะ
แต่ต้องรอดู prelim ก่อนว่า พอ prelim จบจะรู้เองว่าใครจะมง เอา
แล้ว Miss Universe Thailand ล่ะ
วีนาปวีนาสิงห์เท่านั้น
เท่านั้น
เท่านั้น
ถามไม่ต้องคิดเลยเนาะตอบ
ไม่ต้องคิดเลยไม่ต้องคิดเลย
มงแน่นอน
มงแน่
แล้วน้องเบนมาภูเก็ตถึงภูเก็ตหรือยังคะ
อุ๊ย มันบอกได้ด้วยเหรอ ถึงแล้วนี่ฮะ เราอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งของภูเก็ต ถึงแล้วครับถึงภูเก็ตแล้ว
อยู่บนแลกทุกลีซูนะครับกำลังจะไปคาเฟ่กันนะครับ อยู่กับน้องบรีส
เราจะไปคาเฟ่ที่ไหนพี่ดิว
นางโอ ไว้ที่ไหนอะพี่ยังไม่รู้เลยเดอะคอมมูน
ที่หาดกะลน
หาดกะลนแล้วก็นี่มีพี่ตีด้วยพี่ตีด้วยนะครับ
ไปด้วย
มีน้องเบสด้วย ครบเลย เจอกัน
เราไม่ได้ออกแต่กลางคืนอย่างเดียว เราออกกลางวัน
กลางวันเราก็ออกนะครับ
แต่กลางคืนเด็ดกว่า
ถึงแล้วคาเฟ่นะครับเดอะคอมมูนนี่
ดีมาก
ชอบไหมน้องเบส
ดีมากเลยครับพี่ดิวมันรู้สึกผ่อนคลายมาก ชอบมาก
รส
แล้วบรรยากาศดีมากเลยครับ
พี่ตี happy ไหมคะ
happy มากค่ะ เพราะว่าคือพี่อยู่ใต้ท้องทะเลมาก่อน คุณพ่อของพี่เนี่ยมีลูกทั้งหมด 7 คน พี่เป็นลูกคนหนึ่งในนั้น อาจจะเคยเห็นเรื่องของพี่มาแล้ว นั่นก็คือเรื่องนาง12
ที่นี่คือวิวสวยมากเลยนะครับทุกคนเป็นคาเฟ่ริมหาดนะ เดี๋ยวให้ดูวิวที่หาดนะครับ
นางบอกว่าพี่สั่งอันนี้เลย แล้วเราก็เป็นคนละโมบไง คือสั่งหนึ่งแก้วได้สองอย่าง
ก็เลยได้สอง
ได้สองแก้วเลยดูเก๋ไม่คือได้ทั้ง Prosecco เนี่ยซึ่งพี่ชอบกิน Prosecco อยู่แล้ว มันก็คือ sparkling wine เนาะส่วนนี้มันก็เป็นแบบคนหวานๆอย่างพวกเรา ก็ต้องทานอะไรคะ เป็นแบบมีเป็นค็อกเทลรส passion fruit อร่อยมาก
นี่นะครับไอซ์อเมริกาโน่เย็นไม่หวานเลยนะจ๊ะ
ครับผมจริงๆต้องบอกว่าขอบคุณ MI Thailand นะครับที่ลงมาภูเก็ตเป็นปีที่ 2 นะครับ
MI 01 ทินิวัฒน์นาคนวล
Dame un
เสียงปรบมือดังให้กับแทนบีชคลับด้วย ขอบคุณนะครับผมผู้สนับสนุนของเราทุกๆท่านเลยนะครับ ตอนนี้ขออนุญาต เดี๋ยวเราทำการปิดโหวตแล้วนะฮะ ตอนนี้ขออนุญาตปิดโหวตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เดียว เราจะทราบกันนะครับผมว่าผู้ที่รับรางวัลพิเศษในค่ำคืนนี้จะเป็นใครกันบ้างนะครับ แล้วก็ย้ำกันด้วยนะครับ
วันชัยพงไผ่ MI 08การสการจำปี
MI 11แจ็คจักรินยาโคโมปิอาซา
MI 18พระรามรัชชินแก้วมหิต
MI 29บูมรวมทหารจงวิวัฒน์เดช
เป็นประโยคที่ผมเนี่ยเคยได้ยินจากแค่เพลงชาติเท่านั้นเองครับ และผมก็ไม่เคยที่จะค้นหาความหมายของมันจริงๆด้วย แต่จากสถานการณ์ในปัจจุบัน และจากเหตุการณ์ทุกอย่างที่ผมได้ผ่านในชีวิตของผมมา มันทำให้ผมได้รู้ครับว่า ยังมีปริศนาอีกหลายอย่างที่เกี่ยวกับการพูด ที่ผมยังไม่เข้าใจอีกเยอะแยะเลย แต่อย่างใดอย่างหนึ่งครับที่ผมอยากจะบอกก็คือ ผมเชื่อว่าในสถานการณ์ปัจจุบันในประเทศของเราตอนนี้ ผมเชื่อว่าเราจะสามารถผ่านมันไปได้ด้วยสันติวิธีและปราศจากความรุนแรงครับ และไม่ว่าใครจะมารังแก เราก็พร้อมที่จะปกป้องสิทธิและอธิปไตยของตัวเราเอง อย่างสุดท้ายครับ ผมอยากจะบอกทุกคนว่า ผมภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทย และผมก็เชื่อว่าเราจะสามารถผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับและนั่นคือ MI 2
ไทยนี้รักสงบแต่ธงรบไม่ขาดคำนี้เราได้ยินมาตั้งแต่เกิดนะครับ แต่ผมเชื่อว่าความเข้าใจกันจะนำไปสู่สันติที่ดีกว่าความขัดแย้งครับ คนไทยเรานะฮะมีความอ่อนโยน แต่เราไม่เคยอ่อนแอเลยครับ และเราเชื่อว่าสันตินี้มันจะเกิดขึ้น และผมคนหนึ่งในฐานะที่ผมเป็นคนไทย ในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนของ MI และก็ชาวภูเก็ต ผมขอเป็นคนที่ได้มอบกำลังใจสู่ทหาร และก็ทุกๆการเสียสละ ทุกๆความพยายาม ทุกๆหยาดเหงื่อ ทุกๆลมหายใจที่เขาช่วยปกป้องประเทศของเรา ผมขอขอบคุณอย่างจริงใจครับ
ขอบคุณมากครับ และขอเสียงปรบมือให้กับ MI 13 นะครับ เชิญครับ
ก่อนอื่นนะครับบูมขอแสดงความเสียใจกับทุกการสูญเสียของครอบครัว แล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารที่ชายแดนนะครับ จากสถานการณ์ทุกวันนี้ครับทุกคนเราเริ่มจากการเจรจาด้วยความสงบนะครับ และเราเริ่มต้นทุกการกระทำทุกอย่าง เรามีสันติไมตรีตลอดต่อทุกประเทศต่อทุกคนนะครับ แต่เมื่อเราหาความสงบไม่ได้ มันก็คงต้องถึงเวลาที่เราต้องรบกับเขาบ้างครับ ประเทศไทยไม่ขลาดการรบ และพลังการรบของประเทศไทย ก็มีพลังเข้มแข็งไม่แพ้ชาติใดในโลกนี้ครับ บูมขอให้ทุกคนนะครับ จับมือกันปกป้องประเทศไทย ปกป้องทุกศัตรู ไม่ว่าใครหน้าไหนที่มารังแกเราที่มาคุกคามเรา เราต้องร่วมกันและบูมขอให้ไม่มีเหตุการณ์ ไม่มีผู้บริสุทธิ์ที่สูญเสียชีวิต ที่สูญเสียเลือดเนื้อจากเหตุการณ์ความไม่สงบสุขกับการรบครั้งนี้ ขอให้ทุกคนรักกันร่วมมือกันสามัคคีกัน สู้กัน เพราะพวกเราคือคนไทยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ จับมือกันเราจะผ่านไปได้ด้วยกันนะครับ MI 29คุณมีลูกเล่นครับพระรามพร้อมนะครับ เชิญครับ
ไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดประเทศไทยนะครับ ทุกคนรู้เราเป็นสยามเมืองยิ้มครับ เราไม่เคยไปรุกรานใครก่อน เราไม่เคยไปบุกรุกใคร เราไม่เคยทำร้ายใครก่อน เพลงชาติมีมา 86 ปีนะครับ ทุกคนเราไม่เคยทำร้ายใครตั้งแต่เพลงชาตินี้มาแต่ว่าเมื่อถึงตอนนี้ภัยกำลังมาหาเราครับทุกคน แล้วเราก็จะพร้อมที่จะสู้ด้วยความกล้าหาญครับทุกคน พร้อมที่จะสู้โดยปราศจากซึ่งความกลัว ในอดีตบรรพชนเราต่อสู้อย่างกล้าหาญเสียเลือดและหยาดเหงื่อเพื่อปกป้องชาติ บ้านเมือง ลูกหลานเราให้มาจนถึงทุกวันนี้ครับ ตอนนี้ครับถึงเวลาแล้วครับเพื่อนๆ ที่เราจะลุกขึ้นสู้ แต่ว่าพระรามไม่ได้บอกให้ทุกคนไปถือปืนแล้วไปที่ชายแดนนะครับ ผมแค่อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่า แค่เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด และเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไปนี้นะครับ แล้วเราก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับและนั่นคือ MI 18 พระรามนั่นเองนะครับ Winner ชนะเลิศอันดับที่ 1 ถ้าหากว่าผู้ที่ชนะเลิศไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่หรือภารกิจได้นะครับ รองชนะเลิศอันดับที่ 1 จะทำหน้าที่แทนนะครับ ขอให้ทั้งสองหนุ่มโชคดีครับ เอาละครับ และ the winner for Andaman Gentleman 2025 is เป็นใครดีครับ And the winner is MI 265 ธนพลตรีโกเกียรตินั่นเองนะครับ You are the new Andaman Gentleman 2025 นั่นเองครับ แสดงความยินดีกับน้องสกอตด้วยนะครับ และน้องสกอตนะครับจะได้รับเงินรางวัล 30,000 บาทนั่นเองครับ ซึ่งสนับสนุนโดยร้านอาหารตู้กับข้าวนะครับผม และตอนนี้ครับเรียนเชิญพี่คิมของเรานะครับ คุณเชียงศักดิ์ผลงามนะครับผมผู้อำนวยการทีมภูเก็ตและผู้ก่อตั้งร้านอาหารตู้กับข้าวนะครับผมให้เกียรติขึ้นมอบเงินรางวัลสำหรับผู้ชนะของเราเป็นมูลค่า 30,000 บาท
สวัสดีครับน้องบู
สวัสดีครับ
เป็นขวัญใจในเพจเนาะในแบบว่าโลกออนไลน์ตอนนี้นะครับผม skill การเดินอะไรต่างๆแบบขอ
จริงเหรอ อ๋อ
inspiration หน่อยว่าไปฝึกซ้อมยังไงอะไรยังไง
ไม่ได้ฝึกซ้อมครับก็ปล่อยตาม feel
ปล่อยจอยตาม
ปล่อยจอยครับเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้ หลายๆคนดูการเดินแบบมันเครียดแล้ว ไม่สนุกกับโชว์โมก็อยากทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มแล้วก็มีเสียงหัวเราะ
วันนี้รอบ preliminary นะครับแบบว่าเป็นไงบ้างครับพอใจผลงานตัวเองไหม
ใช่ ก็ พอใจนะครับแต่ ถ้าเกิดรู้ว่าอาจจะไม่ได้เข้าก็อาจจะจัดเต็มกว่านี้ <laughs> ล้อเล่นคือมันก็คนละบริบทกันเนาะผมเข้าใจ beach กับบนเวทีก็อีกอย่างหนึ่ง beach ก็จะแบบลันลามากกว่านี้แต่บนเวทีผมก็มีการ keep เล็กน้อยเพื่อทำให้โชว์มันออกมาดู smooth และก็ไม่ดู มัน เลิศเกินไป
เอาฝากอะไรถึงแฟนๆที่เขาเชียร์ support เราหน่อย
ขอบคุณมากๆครับเมื่อกี้เนี้ยบูมได้ยินเสียงคนเชียร์เพื่อที่ให้บูมเข้าไป top 18บูม <laughs> เกือบแบบบูมยิ้มอยู่แต่คือน้ำตามันจะไหลออกมา ทั้งที่แบบเราก็เพิ่งรู้จักกันแค่ในกองแบบมันตื้นตันใจ แต่ให้เชียร์ต่อไปครับรอบ final ยังมีอีกรอบหนึ่งที่จะเข้าไป top 15ให้ได้ครับ
ขอบคุณน้องบูมนะคะ
ขอบคุณครับ
The other day.
ทุกคนเราเดินทางมาถึงวันกลับพิษณุโลกแล้วนะครับผมก็คือไม่ค่อยจะได้ vlog เลยอย่าว่ากันนะเพราะว่าอยู่หน้างานเนี่ยมันค่อนข้างจะวุ่นวายหลายสิ่งทิ้งนองหน่อยนะครับผมก็คือจบไปแล้วกับการประกวดรอบ preliminary นะครับผมแล้วก็การเก็บตัวที่จังหวัดภูเก็ตของ Mister International Thailand 2025 นะครับตอนนี้ดิวก็คือเมื่อวานนี้บินกลับมาที่สุวรรณภูมิใช่ไหมดิวก็นั่งแท็กซี่มาโรงแรมแถวๆดอนเมืองนะครับผมเพราะว่าดิวจองโรงแรมแถวๆดอนเมืองไว้เนาะวันนี้ดิวก็มาดอนเมืองเพื่อจะเดินทางกลับพิษณุโลกนะครับผมเป็นสื่อคนเดียวที่อยู่ต่างจังหวัด ขอบคุณพี่กบพี่คิมขอบคุณพี่ตู่มากๆเลยนะครับผม PR นะดีมาก 2C น้องต๊อกด้วยนะครับผมที่เชิญมางานประกวดรอบ Prelim แล้วก็เก็บตัวที่จังหวัดภูเก็ตของ Mister. International Thailand 2025 นะครับจะบอกว่า ชอบที่สุดเลยก็คือซอยดังปัก ก็คือเชฟบูมถูกใจมากหล่อสเปคดิวมากเลยน่ารักมากเลยนะครับนั่นแหละก็เดี๋ยวเราก็เก็บ vlog กันไปเรื่อยๆจนถึงพิษณุโลกเนาะตอนนี้ดิวมานั่งอยู่ที่คาเฟ่ของ Miracle นะครับผมหน้า Sleep Box เขามีคาเฟ่ที่แบบขายอาหารไม่แพงนะดิวก็สั่งอาหารไปแล้วก็สั่งน้ำเปล่าไปเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็รออีกสักประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็เช็คอินนะครับผมเช็คอินแล้วก็เดินเข้า gate ไปรอหน้า gate เนาะเดี๋ยวว่าจะไปนวดเท้าหน้า gate ด้วยนะครับก็เนี่ยแหละนะไม่มีอะไรแล้วสำหรับการประกวดนะจ๊ะ vlog นี้ก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้เก็บฟุตไม่ค่อยได้เก็บอะไรอย่าว่ากันนะเรียกว่าเป็นมื้อเที่ยงกันละกันนะทุกคนนะเป็นข้าวผัดปูนะครับผมหน้าโรงแรม Sleep Box นะจ๊ะเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วก็เตรียมตัวเช็คอินนะครับผม
โปรดทราบคำประกาศครั้งสุดท้ายค่ะ ครั้งสุดท้ายของสายการบินไทยไลออน
เราส่งถึง200ซึ่งจะนำท่านไปท่าอากาศยานพิษณุโลกครับ ขณะนี้เราบินอยู่ที่องศาเซลเซียส ผู้โดยสายการบินไทยเชื่อหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับความสะดวก
ตอนนี้ดิวก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพิ่งลงเครื่องบินมาเลยนะคุณแม่มารับจากสนามบินมาส่งที่บ้านนะครับก็เป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง DewChatchai Channel ด้วยนะครับดิวมีคลิปใหม่ๆมาตลอดเลยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับขอให้ enjoy คลิปนี้นะครับผมแล้วก็ฝากเชียร์หนุ่มๆ Mister International Thailand 2025 กันต่อไปด้วยนะครับใกล้จะ final แล้วนะทุกคนนะเจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีครับ